บ่เฮ็ดบ่ทำบ่หาบ่ได้กินเพื่อนๆมื้อนี้ยายทองมาอั่น เก็บผักสายจ้าจนได้กั้งห่มเจ็บจ้า จนได้กั้งห่มเจ็บเพื่อนๆเอ้ยนี่จ้าห่มอยู่ทั้งหัวนี่ จนได้กั้งห่มเจ็บมื้อนี้มาสายงานหลายงานยุ่งเนาะจ้าเนาะยายทองถึงอัน ได้เกียหมูจังสิแม่จ้า คนนั่นในครอบครัวลูกชายหล่ะก็เฮ็ดไก่จังสิแม่จ้าเฮ็ดไก่ส่ง ให้เขาเจ้าเพราะว่าบ้านยายทองสิมีไก่นำสิแม่จ้าเฮ็ดไก่ เฮ็ดไก่ส่งให้ลูกค้า ยายทองก็เลยลงอั่น มาเก็บผักสายสายจ้าเกษตรกรเพื่อนๆเอ้ยแบบนี้แหละจ้า บางครั้ง ก็ลำบากบางครั้งก็มีความสุขเนาะจ้ะเนาะก็เฮ็ดไปมันบ่มีแนวสิเฮ็ด ค่าลางเที่ยลูกค้าก็ดีดีดอกเฮาเอาของไปส่งจั่งซี้แหมจ้าเฮาเอาของไปส่งสิ คันปลายคันเกินไป เพิ่นก็ให้ทิปให้หยังเฮามาเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็ให้ทิปเพิ่นก็เหลือตนเกษตรกร ห่าลางคน เฮาคิดถูกถูกคิดของถูกถูกยายของยายทองสิเป็นขายคนขายของบ่แพงจ้ะ คิดถูกแล้วเฮาคิดไปแล้วก็ยังต่อยังอันนี้เฮาอยู่ได้จ้าค่าลางเที่ย ฮอดขาดทุนเพื่อนๆ ฮอดขาดทุนค่าเฮาอั่นค่าแรงค่าหยังก็บ่มีจ้ะ ขาดทุนค่าลางเที่ยก็ขายของขาดทุนก็เอ้า ก็สร้างเนาะจ้ะเพิ่นบ่รู้เพิ่นบ่รู้ ก็ให้เพิ่นไป จักสิว่าจั่งใดเพื่อนๆ ค่าลางคนเพิ่นมาเอาผักฮอดหัวฮอดสวนสิคัน กายคันเกินไปจั่งซี้เพิ่นก็บ่ให้เฮาทอนเงินสิแหมจ้ะทางคนเพิ่นก็เข้าใจเกษตรกรเนาะจ้ะเนาะบ่ต้องทอนดอกเพิ่นก็ว่าจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็บ่ให้เฮาทอนเพิ่นก็ดีเพิ่นก็ เข้าใจอยู่เพิ่นก็สิคิดว่าเฮาเฮ็ดลำบากเนาะจ้ะเนาะช่วงนี้ตอนนี้ผักแพงนะจ้ะผักแพงแพงเมื่อวานยายทองไปซื้อต้นหอมต้นหอมยายทองมันบ่ทันได้พอกินจ้ะหัวก็ปลูกหัวก็เกิดเนาะจ้ะเนาะ ได้อั่นคันว่าจิ้งก้อยเฮานี่ก็ใหญ่โพดเพื่อนๆจิ้งก้อยใหญ่โพดจ้ะน้อยน้อยฝอยๆได้หาจิ้งจ้ะสิบบาทได้หาอันบัดนี้ขึ้นไส้ไหมจ้ะได้สองต้นน้อยๆสิบบาทเฮาก็ยอมซื้อกินนะจ้ะเพราะว่าเฮาเฮ็ดแนวอยากแนวกินเฮาก็ต้องได้ใส่อยู่แล้วนี่ล่ะเพื่อนๆเอ้ยชีวิตเกษตรกรผู้น่าสงสารหลายจ้า